นี่แหละครับ ที่นอนนา ก็แบบเป็นสี่แหละครับผม นอนไห้นอนนา หนึ่งเขาเป่าไฟ วันนี้พอดี ไผ่น้อยมาอยู่น้ำพอเลยถึงหนึ่งเขาเฮ็ดนั่งอยู่ได้กินข้าวแรงครับผมเอา ฝีมือ สายเข้าโอ้บัดใส่บ่เห็น
ค่ะสวัสดีค่ะ
เบ้ย
ยังไง
โอ้ยเอาตัวรอดได้บ่น้อ
ไม่พอ
เอา เป็นจะได้กินเขาวะ หมอเขาเขาสิบ่ล้มก่อนบ่ <laughs> แจ๋วครับผม โอ้ นั่นแหละเอาน้ำใส่ไมคอนด้ามพร้อม เราโตแล้วต้องทำให้เป็น แล้วก็สวยลงไปแล้วก็ปีนจากข้างล่างขึ้นมาข้างบน นั่นแหละ แต่เดี๋ยวทางแห้งนะอัน หวดเอ้ยยังก็กระเตียวมวยขอสิรุด <laughs> แล้วคีนขึ้นมาเอาข้างบนลงข้างล่างสินะ เกี๊ยวเกี๊ยวสุกดีอยู่ครับผม นี่แม่ ทั่วหรือยัง ทั่วแล้วมาปิดไว้นิดนึงแล้วก็แล้วก็รอสักครู่ อืม นั่นแหละแจ๋วพอ ตำถั่วก็เรียบร้อยแล้วครับผม เมนูข้าวแรงคือซุปมะเขือ นี่ครับผม กับต้มหอยตำถั่วครับผมต้มหอยขม ปิ้งปลาทูให้น้องไผ่น้ำ เขาด้วยนะ ต้มหอยกับซุกเรียบร้อยครับผม เมนู โอ้ยหนัก นี่ตำมะเขือก่อนครับผม ตำมะเขือให้ละเอียดก่อน คืออยากครับผมไม่ได้กิน กินอาหารในครบห้าหมู่ ปลาทูก่อน ไม่เป็นไรเราต้มเปื่อยแล้วครับผม อืม นะ ต้มหอยขมครับผม ตำถั่ว ซุป มะเขือครับผม สามเมนู กับปิ้งปลาทู นะครับกินข้าวนำกัน โอ้จะได้กินข้าวแลง โอ้ข้าวเฮาสิบ่เย็นบ่
เหนื่อยแล้ว
นึ่งร้อนๆจนเย็นครับผม เดี๋ยวมันเดี๋ยวคุกของนี่หรอก หอยเต็มหน่อยหน่อย น้ำจำครับผม มะเขือเทศเออชุบมะเขือ ลองชิมหน่อยกันนะ อืม หรือ เขากินครบหาหมูยังบ่ขาดสารอาหาร ทำนี่ก็รายการอยู่ครับ ข้าวแรง คุยอีกยังไงก็ครับ ทั่วก็กินได้ อืม อืม บ่ได้กินโดนแซ่บครับผม ซุปมะเขือ น้องดิกเนาะ ดิกค่อยกิน ฉันมีอาหารให้คุณแล้ว อืมสุกเริ่ม ปลาทู อื้อหือ
อันนี้พอถึงไม่บาท
ฮะ
หอยไหมถึงไม่บาท
ข้าวแบบ อืมแจ๋ว ตำถั่วลองเบิ่งดู แอนส้มตำ อ่ะได้การแล้วครับผม อิ่มคักบ่ได้กินโดนแล้ว แซ่บเกินซุปบักเขือครับผมแซ่บแซ่บแซ่บ อิ่มแอ่งแป้งเลยเดี๋ยวเมนู แกงผักขี้เหล็กเดี๋ยว รอคลิปหน้าครับผมรอคลิปไปเรื่อยๆเดี๋ยวขออนุญาต อาบน้ำอาบท่าขึ้นนอนก่อนครับผมอยู่ดีมีแฮงกันทุกคนนะครับเด้อ ค่ำคืนนี้หลับฝันดีกันทุกคนสวัสดีครับ